สวัสดีค่ะ มาวันนี้เราจะมาดูอะไรคะ มาดูแนวทางของน้องแนน วันนี้หวยออกอะไรคะ ไหนขอ3ตัวสิ ขอคุณแม่ดูหน่อย ดูสิคะเลขอะไร เลข5เลขแรกเลข5นะคะ นี่เลข5เลขต่อไปค่ะ เลขอะไรคะ เลขนี้เหรอคะ ขอหน่อยค่ะ เลข0นะคะ ตัวค่ะ ตัวค่ะ เลขอะไรคะ ขอดูหน่อยค่ะ เลขอะไรเอ่ย เลข2เป็น502นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เป็นแนวทางเฉยๆ น่ารักน่ารัก <laughs> ขอ2ตัวหน่อยค่ะ 2ตัวออกอะไรเอ่ย ขอ2ตัวให้คุณแม่หน่อย เอาตัวนี้เลยเหรอคะ มันร่วงลงมาเหรอคะ โอ้ เลข9ค่ะ 9อะไรเอ่ย 9อะไรเอ่ย ขอหน่อยค่ะ อีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง 9อะไรคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ 9อะไรเอ่ย ขอคุณแม่หน่อย ขอคุณแม่หน่อย 9อะไรเอ่ย ได้ดีนะ ขอหน่อยนะ ขออีกตัวหนึ่งหน่อยนะ มา ขออีกตัวหนึ่งหน่อยนะ ขออีกตัวหนึ่งหน่อยนะ 9อะไรคะ มา ขอคุณแม่หน่อย 9อะไร 90อีกแล้วเหรอ แล้วแต่ชอบนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ